นี่มาร้องเพลงพิเศษ ดีมากเลยร้องเพลงพิเศษที่เป็น อาจารย์แม่ยังไม่รู้ชื่อขอโทษนะคะชื่อว่าที่เมื่อกี้นี้ร้องเพลง
รักไทยครับ
ฮะ
รักไทยครับ
รักไทย คุณรักไทยเหรอคะ
ครับ
ค่ะคุณรักไทยโอ้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยคุณรักไทย เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เลยอาเมนไหมคะ อาเมน นะคะวันนี้อาจารย์ไม่เอาขวดสองคนมาเลยว่าจะอธิบายว่าอะไร รอนะคะ หวังว่าอาจารย์ไม่จะอธิบายอะไรนะคะค่ะ โอเค ทุกคนจำได้ไหมอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่เทศเรื่องอะไร
เรื่องที่
ที่ เรื่องที่ ลืมไปหมดเลย โอ้ย คนที่มาหรือไม่มาเหมือนกันหมดเลยคนที่มาไม่มาก็ไม่ฟังก็ไม่รู้แต่คนที่มาก็ไม่รู้เลย ออกจากประตูคริสตจักรเลยทั้งหมดทิ้งไปหมดไปบ้านเนี่ยก็เหมือนคนที่ไม่เป็นคริสเตียนชีวิตเหมือนไม่เป็นคริสเตียนหรือเปล่า เพราะลืมพระเจ้าของพระเจ้าใช่หรือเปล่า วันนี้พระเจ้าทรงสอน พระเจ้าของพระเจ้ามาถึงเราวันนี้อะไรบ้างและจดจำไว้ในสมองในหัวใจ และไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องละทิ้งเลย
ใน
เก็บไว้
สดุดี
อาทิตย์ที่ผ่านมา พูดถึงพระเจ้าทรงสอน ว่า อะไร คะ
จำได้ไหมในบทเพลงสดุดี
เรื่องอะไร ตะเกียง
สดุดี
มีบางคนพูดว่าตะเกียงใช่ไหมคะตะเกียงและอะไรโอ้ และอะไร
แสงสว่าง
แสงสว่างความสว่างตะเกียงคืออะไร
ตะเกียงสองเท้า
ตะเกียง ตะเกียงแก่เท้าของเราคืออะไร ส่งนำทางชีวิตของเราใช่เปล่า
อาเม
อาเมนไหมคะ
อาเมน
ถ้าไม่มีตะเกียงถ้าไม่มีความสว่างมืดอย่างเดียวเราไม่รู้ว่าทางที่ดีอะไรใช่เปล่า
อาเมน
อันไหนทางดีอันไหนเราต้องไปทางไหนเราก็หลงทางได้ด้วยเพราะมืดใช่เปล่า
อาเมน
อาเมนไหมคะ แต่ พระวจนะของพระองค์พระวจนะของพระเจ้าเป็น พระเจ้าทรงส่งแก่เรานะคะ สดุดี119บทข้อที่105พระเจ้าตรัสแก่เราว่าพระวจนะของพระเจ้า เป็นตะเกียงแก่เท้าของเราเท้าอะไรเท้าถ้าเรา1 9 1 9 1 9 9 9ไปก็ ที่นี่มีตะเกียงแล้วเดินทางปลอดภัยได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
เดินทางปลอดภัยไม่ได้แล้วพี่น้องก็อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มาก็ไม่รู้เลย เราเดินทางปลอดภัยได้ไม่หลงทางก็ได้ ใช่ไหมคะ และข้างหน้าความสว่างแสงสว่าง มาถึงเราเราก็ข้างหน้าก็ สว่างมากก็เดินทางปลอดภัยได้ด้วย อาเมน
อาเมน
ตะเกียงคืออะไรอ่ะ พระวจนะ
นะ
ของ พระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ ตะเกียงคือมันยัง อะไร
หลอดไฟ
พูดไม่ได้ ตะเกียงคือเป็นพระวจนะของพระเจ้า ให้กับเราและถ้าเรามีพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราไม่ต้องกลัวจะหลงทางในชีวิตของเราอาเมน
อาเมน
แต่คนที่ไม่มีพระวจนะของพระเจ้าเหมือนทุกคนลืมไปหมดทิ้งหมดไม่มีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในสมองอยู่ในจิตใจก็หลงทางง่ายๆใช่ป่ะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขออย่าลืม ที่ฟังแล้วได้ยินแล้ว ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าอย่าทิ้งอย่าลืมอาเมนไหมคะ อาเมน เดี๋ยววันนี้ก็ พระเจ้า อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า เรา จำได้ยังไงดีใครให้เราจำได้มันซาตานให้เราทิ้งพระวจนะของพระเจ้าที่ได้ฟังที่ได้เองใช่เปล่า ใช่ไหมคะมันซาตานขโมยไปเลย ใช่หรือไม่ใช่ มันซาตานให้เราทิ้งพระวจนะของพระเจ้าที่เราฟังแล้วแต่ใครช่วยเราจำได้ ใครช่วยเราคิดได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้เราจำได้คิดได้ อาเมน
อาเมน
ใครคะ
พระวิญญาณบริสุทธิ์
ใคร
พระวิญญาณบริสุทธิ์
พูดดังๆหน่อยใคร
พระวิญญาณ
พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้เราคิด ได้จำได้คุมไว้ได้ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร นะคะคือใครไม่ใช่อะไรคือใคร นะคะและทุกคนนั้นเมื่อกี้นี้ ก่อน ร้องเพลงพิเศษเราร้องเพลงตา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 นี่คืออะไร ร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ
ร้องเพลงพิเศษเมื่อกี้
ไม่ใช่ร้องเพลงพิเศษ นำผู้ นำเวลาช่วงเวลานำนมัสการนำร้องเพลง우리 주의 성령이 내게 임하면
ถาวรจูเพลงเร่ร่อน
จำได้ไหม
อ๋อ
เมื่อวิญญาณสถิต
เมื่อพระวิญญาณ
อ่ะ
เมื่อพระวิญญาณพระเจ้า
อืม
เขาวางจูปิงเลลอยา
โอเค หยุดก่อนหยุดก่อน ไม่มีแรงเหมือนเมื่อกี้นี้คุณรัฐ ลืม เมื่อกี้นี้เราชอบเพลงที่สนุกสนุก สนุกสนุกเพราะสนุกสนุกแล้วนะมีกำลังขึ้นใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ อันนี้เร็วหน่อยตัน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 ทุกคนตบมือด้วย1 2 3
เขาว่า
ช้าหน่อยอ่ะต้องเร็วหน่อยได้ไหม โอเค พูดตบมือก่อน1 2 3อาเมนเมื่อวันจุปรีเสด็จลงมาวันจุปรี เมื่อวันจุปรีเสด็จลงมานะเราจะ ยังไง เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วย ใช่หรือเปล่า ด้วยตบมือใช่หรือไม่ใช่ เพลงนี้นะให้เราเมื่อวันจุปรีเสด็จลงมาอยู่กับเราเราจะร้องสรรเสริญพระเจ้าด้วย ใช่แล้วก็อาจจะไม่มีกำลังใจเพราะเมื่อคืนอาจจะไม่กินอาหารพิเศษเรามีกำลังมาก เลย โอ้โห ทุกคนเนี่ยยังไม่กินข้าวมา กินข้าวมาหรือยัง
แล้ว
แล้วต้องใช้แรงเลยนะ นะเมื่อวันจุดปรีเสด็จลงมาอยู่กับเราเราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยตบมือใช่หรือเปล่า อาเมนตบมือแล้ว เพื่อสุขภาพดีมากนะคะเพราะเลือดไปมาดี เลือดนี่ไปมาดีมากเลยเพื่อเลือดด้วยอาเมน และเมื่อวันจุดปรีเสด็จลงมาเราจะเต้นด้วยล่ะเข้าใจไหมคะเต้นเต้นเต้นอย่างนี้ความหมายใช่ไหม เต้นด้วย ตบมือด้วย นะคะสองครั้งนะคะเอาไหม อาจารย์ซีมอน ลุกขึ้นค่ะ น่าอาจารย์ซีมอนเป็นคนหนุ่มๆเด็ก เหมือนคนแก่เลยอ่ะ เอ้ย เหมือนแม่ได้ไหมแม่น่ะอายุมากแล้วแก่แล้ว แต่ว่ายังมีกำ ยังมีแข็งแรงอ่ะ มองสมาชิกทุกคนนะ โอเค ร้องเพลงกันเนาะเนี่ย
หนึ่งสอง
ถูกตรงมือกันไหมอ่ะ
อ้าว
เร็วกว่านี้
อ๋อ
หนึ่งสองสาม ยืด เอ้ เริ่มต้นอ่ะเร็ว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 มีแรงได้แต่ ช้าไปเรื่อยๆ เร่งหมดไปแล้ว โอเคทุกคนเริ่มขึ้น เริ่มขึ้น ก็เต้นด้วยนะคะ เต้นด้วยเต้นด้วย เนาะ โอเค เอามา ที่แน่ต้องมวยแล้วก็ที่สองเต้นด้วยนะคะหนึ่งสองสาม เต้นด้วย